สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ น้ำมันปาล์มเกสรจุดเริ่มต้นของความอร่อย ท่านผู้ชมครับเสร็จแล้ว1สูตรนะครับแล้วก็อีก1สูตรก็คือหลนปลากุเลาครับท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระกยาหารทรงโปรดของรัชกาลที่9นะครับแต่ทางรายการขออนุญาตปรับสูตรกับรสชาติซึ่งอาจจะไม่ตรงกับตำรับในวังนะครับผมเตรียมปลากุเลามาแล้ว ดังนั้นผมขอน้ำมันตั้งกระทะไว้ก่อน นะครับ เพื่อที่จะทอดปลากุเลากันแต่ปลากุเลาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยเพื่อที่จะทอดให้เขาหอมแล้วก็ถึงไฟครับปลากุเลาเราเลือกใช้เป็นปลากุเลาที่เป็นปลาเค็มนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าหลนเนี่ยต้องการความเค็มแล้วก็หอมจากปลาอันนั้นจะเป็นปลาสดก็จะไม่อร่อยครับก็เราใช้เป็นปลากุเลาเค็มอย่างนี้ ผมจะใช้สัก2ชิ้นน้ำมันผมร้อนแล้วผมก็จะเอาปลากุเลาที่เราหั่นชิ้นเอาไว้ลงทอดครับ เอาละ ก่อนอื่นครับท่านผู้ชมรากผักชี นี่ ผมใช้รากผักชีสัก3รากครับ เราจะใช้รากผักชีตำให้ละเอียดนะครับแล้วเราก็จะผัดรากผักชี กับกะทิ หอมเลยครับท่านผู้ชมครับปลากุเลาเรา แต่บางท่านนะท่านผู้ชมครับเขาก็ใช้ปลากุเลาที่เป็นแบบ ดิบๆแบบนี้เลยแล้วก็ผัดรวมกันกับหมูแล้วก็ทำหลนเลยคือต้องการกลิ่นของปลากุเลาจัดขึ้นแต่ผมเนี่ยเลือกทอดก่อนเพราะอยากจะให้เขาหอมให้มากกว่าที่จะมีกลิ่นคาวปลานะครับผมเอาครกก่อน ตำรากผักชีนิดหนึ่งครับ เรียบร้อย ลงไปในหม้อเลยครับ เราก็จะเปิดไฟครับจะใช้หัวกะทิผัดครับเราใช้หัวกะทิสดนะครับผัดให้หอม เดี๋ยวดูปลาด้วยระหว่างนี้ ผัดให้กะทิหลนไม่จำเป็นจะต้องให้แตกมันจนเหมือนกับแกงนะครับหลนก็คือตอนนี้ผมอยากจะทำหัวกะทิให้เขาสุกเดือดกับรากผักชีก่อนที่จะเอาหมูลงไปผัดนะครับแล้วก็ปลากุเลาของเราครับได้ที่แล้วครับปลาเราข้างในยังชุ่มนะครับความเค็มอยู่แล้วก็หอมแบบธรรมชาติอยู่ส่วนด้านนอกของปลาเนี่ยถูกทอดจนกรอบแบบนี้แล้วก็จะทำให้หลนเราเนี่ยหอมมากขึ้นครับ ขออนุญาตขยับเตานิดนึง นี่ผมจะมาดูปลาตรงนี้กันครับก็จะเอาเนื้อปลานะครับ หอมเลยครับ มีปลาเพราะว่าปลานี้อาจจะได้กลิ่นกับความเค็มนะครับเดี๋ยวผมมาสับแล้วก็เลือกกระดูกหน่อย ก่อนอื่นเราดู กะทิเราก่อน ผมผัดให้หมูเริ่มสุกก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาปลากุเลาของเราลง ยีให้ละเอียดบนเขียงเลยก็ได้ครับ แต่ระวังก้างนิดนึงนะครับ หมูเราเริ่มสุกแล้วผมก็จะใส่ปลาลงไปครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ปลากุเลาลงไปเนี่ยแน่นอนครับว่าหลนเราจะมีความเค็มจากปลาอยู่แล้วดังนั้นเกลือต้องเป็นตัวที่เราต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้หลนเค็มเกินไป ยีให้ทั่วไปกับหมูเลยครับพอหมูสุกแต่ปลาเนี่ยเนื่องจากปลาเราลงทอดแล้วแล้วก็หอมอยู่แล้วนะครับ เอาแค่พอหมูสุกพอเราก็เพิ่มหัวกะทิได้ แล้วผมขอหางกะทิใส่หน่อยครับ เพราะต้องการให้เขาถูกเคี่ยว ไม่ชอบหนังปลาก็เอาออกซะหน่อยครับ เพราะเวลาเราลงไปทำหลนแล้วเนี่ยหนังปลาก็จะลอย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 ไม่สวยครับ เราก็จะมีตะไคร้นะครับ ซอยบางนะครับ เพื่อที่จะให้ เราทานตะไคร้ได้หมด ผมใส่ลงไปในหลนเลยครับ ตะไคร้ก็ช่วยทำให้กลิ่นหอมขึ้นแล้วก็ดับคาวด้วยครับ ผมใส่หอมแดงเยอะหน่อย ผมลดไฟนิดนึง ให้เขาเดือดเบาๆ ให้หมูกับปลาชุ่มน้ำกะทิครับ ซอยไปแล้วก็ทยอยใส่ไปในหลนเรื่อยๆครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแว่นนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วผมก็มีพริกใครก็ตามที่ต้องการแบบลูกโดด เวลาชิมลงไปก็จะจัดจ้านขึ้นครับ มาดูเรื่องเครื่องปรุงครับ ผมใส่เปรี้ยวก่อน แล้วก็น้ำตาลปี๊บคือใส่หวานครับ ให้น้ำตาลละลายครับ ก่อนที่เราจะใส่เกลือนะครับ เอาละ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวเบาๆนิดนึงครับให้ผักทุกอย่างสุกพริกทุกอย่างเข้ากันดีกับเนื้อกะทิครับสุดท้ายผมใส่ ใบมะกรูดครับแล้วเราก็จะมาดูผักเคียงกันครับสายบัวครับ ผักบุ้งนานะครับที่สำคัญคือเรามีแตงกวาหน่อยและมีขมิ้นขาวครับ ผักกาดขาวครับเสร็จแล้วผักเรามีครบครับ ผมว่า หลนเราก็จะได้ที่พอดีพร้อมเสิร์ฟครับ หลนเวลาเคี่ยวก็ อยากจะให้เคี่ยวแล้วก็พอที่จะจิ้มได้นะครับแต่ว่าต้องเหมือนกับต้อง ข้นจนเกินไปเพราะว่าเวลาเย็นเนี่ยเขาก็จะข้นตัวเองหน่อยเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นเมนูหลนปลากุเลาครับ หอมแดงตะไคร้แล้วก็พริกครับ รสชาติของหลนก็จะมี3รสอยู่แล้วนะครับทำให้ตัวหลนที่เพิ่มกะทิเข้าไปหรือมีหัวกะทิเนี่ยไม่มีการเลี่ยนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งกลิ่นหอมของปลาเค็มเป็นปลากุเลาซึ่งเราเอาไปทอดเนี่ยทำให้เนื้อของเขาเนี่ยมีกลิ่นหอมพิเศษขึ้นมานะครับเกลือผมใส่ไว้ที่หลังเลยนะครับให้ชิมซะก่อนว่าปลามันเค็มมากเค็มน้อยขนาดไหนจากนั้นค่อยปรับแต่งเกลือลงไปข้อสำคัญเครื่องเคียงเนี่ยน่าจะเป็นผักเคียงที่เป็นผักสดจะดีที่สุดนะครับไม่ใช่เป็นผักทอดแล้วก็ไม่ใช่ผักต้มนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระกยาหารทรงโปรดของรัชกาลที่9ของเรานำมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็มีเทคนิคต่างๆนะครับสัปดาห์หน้าพบกันนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ยังมีเมนูเยอะแยะมากมายที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้เมนูไทยๆแบบนี้กันตลอดทุกสัปดาห์ครับวันเสาร์ 9:25 แบบนี้วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ